ได้เงินคืนปั๊บทำเอาบรรดาขาเมาท์ฮือฮากันทั้งโซเชียลเน็ตเวิร์กสำหรับการออกมาแชร์ประสบการณ์ถูกคนบันเทิงยืมเงินหลักแสนแต่ทว่าตอนจะคืนกลับใช้คำพูดผลัดวันประกันพรุ่งจนเสียความรู้สึกสำหรับตั๊ก มยุรา เศวตศิลา ซึ่งหลังจากที่เรื่องราวดังกล่าวกลายเป็นประเด็นใหญ่ที่หลายคนให้ความสนใจและพากันคาดเดาไปต่างๆนานาว่าคนบันเทิงที่ถูกพูดถึงนั้นคือใครกันแน่ก่อนที่เจ้าตัวจะออกมาเบรกขาเมาส์เพื่อป้องกันความเสียหายลุกลามว่ากรณีนี้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องใดๆกับปูมัณฑนานักแสดงสาวคนดังแต่ให้ไปเดากันเอาเองว่าเป็นใคร กระทั่งล่าสุดดูเหมือนว่าการออกมาพูดครั้งนี้จะส่งผลเกินคาดเมื่อตั๊ก มยุราได้ออกมาอัปเดตข้อมูลผ่านโพสต์บน Instagram TUCKMAYURA อย่างเป็นทางการว่าล่าสุดพี่ตั๊กได้เงินคืนครบแล้วขอจบเรื่องราวทั้งหมดค่าคนอื่นคงต้องไปทวงกันเอาเองขมดเรื่องของเราแล้วท่ามกลางบรรยากาศความยินดีของแฟนๆที่เข้ามาคอมเมนต์และร่วมกดไลค์ให้กับโมเมนต์ที่รอคอยนี้กันอย่างคึกคัก